สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่รายการ Lab Sat ใน EP 14 ค่ะ พาทุกคนมาที่สวทช ค่ะ เอ้า น้องแก้ม
เอ้า
น้องแก้มถืออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
สวัสดีค่ะ อันนี้รายการแลบสัตว์ใช่ไหมเนี่ย
แลบสัตว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเอาตัวอย่างมาส่งตรวจที่ VRi ก็เลยมาหาดูว่า เอ๊ะ มีลูกค้าอื่นๆเนี่ยมาส่งตัวอย่างมาที่ตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่า VRi ของเราเนี่ยนอกจากจะเอาตัวอย่างมาส่งเองที่สวทช หรือ จะส่งพัสดุมาก็ได้ หรือลูกค้าจะเอามา drop ไว้ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ แต่ถ้าเอามา drop เนี่ยต้องโทรมาก่อนต้องโทรมาแจ้งก่อนใช่
โทรมาแจ้งก่อนใช่ นี่ก็เลยมาหาดูว่าเผื่อมีพัสดุหรือว่ามีลูกค้ามา drop ไว้
โอ้วันนี้น้องแก้มก็เลยเอาตัวอย่างเนี่ยมาส่งที่
ใช
สว่ทช ค่ะ แต่จริงๆ
ค่ะ
VRi เนี่ยไม่ได้มีสาขาแค่ที่ สวทช นะคะ ยังมีอีก2สาขาค่ะน้องแก้ม
ก็จะมีที่ชลบุรีกับที่ราชบุรี แล้ววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกๆคนไปทำอะไรอ่ะพี่โบ
ใช่ วันนี้เนี่ยเราจะมาส่งตัวอย่างค่ะ เพื่อที่จะไปดูเลยว่าการส่งตัวอย่างของ VRi เนี่ยมันง่ายมันยากแค่ไหนค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราอยากจะแอบเข้าไปดูว่าหลังจากที่ตัวอย่างไปถึงแลบแล้วแลบทำอะไรบ้าง มีขั้นตอนยังไง
ใช
มี standard แค่ไหน
่ ใช่ วันนี้จะเป็นยังไง พาไปชมดีกว่าค่ะ
ใช่ เดี๋ยวติดตามกันไปค่ะ
ค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ VRi สาขาสวทชยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้มีตัวอย่างมาส่งค่ะ
พี่ๆเขียนใบส่งตัวอย่างมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ VRi เองเนี่ยมี LINE แอดแล้วนะคะ ที่ชื่อว่า VRi Center สะดวกมากๆเลย นอกจากในตัว VRi Center ตัวนี้นะคะ จะมีในส่วนของรายการทดสอบไอเทมต่างๆแล้วนะคะ
item ใช่
กดง่ายๆเลยค่ะ กดขอแค่กดน้องแก้มคะ ดูสิคะ กดขอรับแบบฟอร์มใช่
ขอรับบริการใช่
มันก็จะเข้าสู่ Google Form ให้เลย
ซึ่งพี่ก็กรอกมาใน
กรอก
Google Form เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลากรอกมาพร้อมส่งเลยค่ะ
ใช่ ถ้างั้นขอส่งต่อตัวอย่างให้น้องเลยแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
วิพี่โบคะ ตามน้องไปดูดีกว่าค่ะว่าตัวอย่างเนี่ยไปถึงไหนละ
เดี๋ยว แก้มเข้าไม่ได
ทำไมอะคะ
้ เพราะว่าห้องปฏิบัติการที่นี่เนี่ยถูกควบคุมด้วย ISO IEC 17025 มันเป็นมาตรืฐานของห้องปฏิบัติการ
อ ม
ซึ่งเขาห้ามคนบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าบริเวณภายในเพื่อเป็นการป้องกันการปนเปื้อน
อ๋อหรือจริงๆเนี่ยถ้าบุคคลภายนอกต้องการที่จะเข้าเยี่ยมชมก็สามารถทำได้ แต่ว่าก็จะต้องทำตามกฎระเบียบกติกาต่างๆใช่นอกจากในส่วนของ
ใช่ ต้องติดต่อเข้ามาก่อน
ISO ที่ทาง VRi ทำแล้วเนี่ย VRi เองเนี่ยก็มีการทำ PT ให้กับน้องๆทุกคนด้วย PT คืออะไรต้องย้อนกลับไปที่ EP ที่พี่บิวเคยอธิบายไว้
ใช่
อ่ะมันคือการทดสอบความชำนาญของน้องๆเนาะ เราทำทั้งกับหน่วยงานใบเพียเองโรมเมอร์เองแล้วก็หน่วยงานต่างๆใช่
ใช่รวมถึงกรมวิทย์การแพทย์ด้วยนะ ซึ่งพี่บอกว่าพี่เหมือนพี่ได้ยินมาว่าใบเพียเนี่ยเขามีความเข้มมากๆต้องทำทุกเดือนด้วย
ถือว่าอันเนี้ยแลบเราเนี่ยให้ความสำคัญจริงๆในเรื่องของการทำ PT นอกจากนี้อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยค่ะพี่โบที่เราเนี่ยทำกันทุกครั้งเลยก็คือตัว QC sample นั่นเองตัว QC sample มันก็เป็นเหมือนตัว
อืม
control ที่มา control ในเรื่องของการทำแลบดูว่าผลแลบในครั้งนี้ของเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงอยู่ในค่าที่ถูกต้องไหม
อืพูดง่ายๆว่าดูได้เลยว่าถูกต้องแม่นยำเป็นยังไง
ใช่ ใช่
สำคัญนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเน้นเลย
ถือว่าในเรื่องของ standard ของการทำงานเนี่ยทาง VRi เนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้มากๆนะคะ
ใช่พูดง่ายๆว่าไม่มีไม่ได้เลย
ไม่ใช่แค่ lab feed lab health เองก็เช่นเดียวกัน
ใช่
ทุกทั้งสองเนี่ยใช้ standard เดียวกันทั้งหมดพูดซะเยอะขนาดนี้แล้วอยากที่จะเข้าไปเห็นแล้วค่ะว่าน้องเนี่ย ทำยังไงบ้างแต่เสียดายมากเข้าไม่ได้
ไม่ต้องเสียดายไปค่ะเพราะว่าพี่เนี่ยแอบติดกล้องมาแล้วค่ะ
อุ๊ย อย่าให้ใครรู้เชียวนะคะเนี่ย
อย่าให้ใครรู้เลยค่ะ
อย่าบอกใครนะคะทุกคน
ค่ะว่าเราแอบติดกล้องเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วกล้องเนี่ยก็จะส่งผ่านเข้าแอปพลิเคชันเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะน้องแก้ม
ได้เลยค่ะโอเค
มาดูกันค่ะ
งั้นเดี๋ยว
น้องแก้มคะนี่น้องเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้น้องเขากำลังเอาตัวอย่างที่เรามาส่งเมื่อกี้นะคะทำการรับเข้าระบบ Regis Sample ก่อน
อ๋อไอใบส่งตัวอย่างที่พี่ส่งออนไลน์ไปเมื่อเช้าเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใบส่งตัวอย่างนั้นน้องก็จะปริ้นมาน้องก็จะมากรอกว่าตัวอย่างเนี้ยมาจากที่ไหนเราต้องการจะตรวจ item อะไรบ้าง
อืม
เพื่อให้มีข้อมูลนะคะในการที่จะทำใบรายงานผลให้กับลูกค้านั่นเอง
อืมอย่างนี้นี่เองค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าน้องจะทำอะไรกันต่อ
ค่ะ น้องแก้มคะ นี่อันนี้
อ๋อ
น้องเขาทำอะไรคะเนี่ย
น้องเนี่ยตอนนี้น่าจะกำลัง บดตัวอย่างอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมเอาตัวอย่างตรงนี้เข้าไปทดสอบแหละ
ดีๆค่ะ
ตัวอย่างไม่ว่าจะมาเป็นเม็ดเป็นชิ้นอะไรแค่ไหนเนี่ยเราก็จะทำการบดก่อน
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะเนี่ย
ก็จะเข้าสู่ process ของการทดสอบแลบแล้วค่ะพี่
อุ้ยตื่นเต้นเลยค่ะเนี่ยอุ้ย ทนดูภาพไม่ไหวเลยค่ะเพราะว่าตื่นเต้นเป็นกับน้องด้วย
รอก่อนนะคะพี่โบใจเย็นๆนะคะ
ทำไมภาพกล้องพี่ชัดขนาดนี้คะเนี่ย
มาทั้งภาพทั้งเสียง
อืมเสียงชัดมากจริง
พี่โบคะเนี่ยถ้าดูจากในคลิปอะจะเห็นว่าน้องอะเอาตัวอย่างจากห้องเตรียมตัวอย่างเนี่ยมาที่ห้องชั่งแล้วทำไมน้องไม่ชั่งที่ห้องนั้นไปเลยจะได้เอาตัวอย่างเข้าไปในแลบเลย
ก็นี่ไงคะน้องแก้มนี่คือห้องที่มีความสำคัญมากๆนะคะนี่เขาเรียกว่าห้อง balance room ค่ะห้องนี้เนี่ยจะถูกควบคุมทั้งความชื้นอุณหภูมิรวมถึงโต๊ะที่น้องแก้มเห็นเนี่ยเป็นโต๊ะที่มีการวัด balance มาเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้การชั่งเนี่ยไม่มีความผิดเพี้ยนแม้แต่ตำแหน่งเดียวค่ะพูดง่ายๆว่าการควบคุมคุณภาพของตัวอย่างเป็นสิ่งสำคัญมาก
อันนี้คือเขาควบคุมทางคุณภาพของทาง process ของการทำงานเลยเนาะแม้กระทั่ง่จุดเล็กๆอย่างจุดชั่งน้ำหนักตัวอย่างยังต้องให้ความสำคัญในจุดนี้ด้วย
ๆใช ใช่พูดง่ายๆว่า VRi เนี่ยให้ความสำคัญในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ
วิพี่โบอันเนี้ยหนูว่าน้องอ่ะน่าจะกำลังเอาตัวอย่างหลังจากที่ชั่งแล้วอ่ะไปลงแลบแล้วค่ะ
อืม
เดาว่าแลบเนี้ยน่าจะเป็นแลบ digest เพราะว่า item ที่หนูส่งตรวจไปอ่ะจะมี digest มี mycotoxin มี wet chem
อืม
แล้วก็อันเนี้ยน้องอ่ะอยู่ที่หน้าเครื่อง shake น่าจะเป็นแลบ digest แหละหนูว่าหนูไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวไปรอดูผลเลยทีเดียว
อืม ซึ่งเห็นว่าแจ้งเอาไว้ว่าจะออกผลประมาณกี่วันนะ
น่าจะประมาณ5วันทำการ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารอดูผลกัน
โอเคค่ะ
อีก5วันค่ะ
เฮ้ยพี่โบเสียงอะไรอ่ะ
อุ๊ย ผลการทดลองมาแล้วไวมากเลยนะเนี่ยบอก5วันก็คือ5วันเลยนะเนี่ย
5วัน ผลในส่วนของ digest หรือ mycotoxin ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลตรวจอะไรก็ตามและต้องการที่จะเอาผลไปใช้เนี่ยมีข้อสงสัยคำถามเนี่ยปรึกษาได้กับทาง Nutrition ของทางเราได้เลย
อ๋อก็คือเราเนี่ยเป็น consult ให้ด้วยเลย
ใช่เราก็จะแบบมี solution ให้กับทางลูกค้าบางทีเราตรวจเจอโปรตีนต่ำหรือเจอว่าค่าเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรเราจะเอาไปใช้ยังไงในสูตรอาหารตรงนี้ใน Nutrition ก็ให้คำตอบได้
อืม อืม หุยเลิศมากพูดง่ายๆว่าทั้งตรวจแล้วก็ทั้งแปลผล ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย
หนูส่งตัวอย่างไปแล้วอ่ะพี่โบเป็นคนจ่ายเงินแล้วกัน
ก็ได้นะราคาแค่เนี้ยพี่จ่ายให้ได้ราคาสบายกระเป๋ามากเลยจริง
ดีมากค่ะคุณพี่จ่ายให้ทุกรอบเลยแล้วกันเนาะนอกจากราคาดีแบบนี้แล้วปีนี้ Vet Product Group ของเราฉลองครบ 29 ปี
ๆ29 ปีแล้วนะคะเนี่ย
VRI จะอยู่เฉยๆได้หรือ
ไม่ได
ต้อ้งมีโปรโมชั่นมาแจกให้กับทุกๆคนอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
แต่ว่าโปรโมชั่นนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้เราสองคนขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้หมอตามผู้ชอบแจกโปรโมชั่นมาแจกใน
ใช่ค่ะ
EP ถัดไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตาม EP หน้านะคะเพราะว่า EP หน้าเนี่ยมีส่วนลดฉลองครบ 29 ปี Vet Product มาแจกด้วย
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมติดตามพวกเราใน EP ต่อไปไม่งั้นเนี่ยจะพลาดโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับทางรายการแลบสัตว์ใน VPG Channel และอย่าลืมติดตามใน Facebook
และ LINE ด้วยนะคะ